ตัวใหม่ทำเฉลยได้แล้วครับผม ครับ เดี๋ยวกำลังไปเอา หัดมันใส่ไฟ เต็มแล้วครับ นู่นครับ กำลังดิ้นอยู่ครับ ครับ เฉลยตัวแรกครับ เดี๋ยวเอาลงมาก่อนครับ เดี๋ยวก็ดูครับ คนติด โอ้โห คนรุดกระจายเลยครับ เดี๋ยวครับ เอาลงมาก่อนครับ นี่ครับ เฉลย ไอตัวที่เจ้าสอง ที่ใส่พเนียดสองครั้งร้องนี่และใส่ครั้งที่สาม และเฉลยเลยครับ นี่ครับ เฉลย เฉลยตัวแรก มองนี่ดิลูก โอเค เดี๋ยว ไปหาที่แกะก่อน อ่ะ กลับมาถึงห้องแล้วครับ ดูสลับปีกดีครับ โอ้โห อย่างสวยเลยครับ ดูลายครับ ลายยังสวยเลยครับ ใช่ไหมลูก <laughs> เนี่ยเฉยเลยนะ เฉยเลย เฉลยตัวแรกนะ ครับ เพราะว่าผมกำลัง ปาไอติมอยู่ เลยแฝนไว้ไม่ได้ถ่ายครับ กำลังเตรียมของนะครับ ช่วงนี้ออกไอติมไว ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาไปต่อ เลยตัวเนี้ยไปต่อลงดูไซไฟไง กะว่าจะฝึกมันที่ไซไฟ แต่แรกใส่ไปเนี่ย ในต้นไม้ ใส่ไปเนี่ยในต้นไม้แล้วก็นึกว่าไม่เอาดีกว่าใส่ป่า นู่นก็มีแล้วสองตัว เลยลองใส่ไฟดูมั่ง ก็เลยลองไปแฝงที่สายไฟ มันก็ร้อง หันหลังกลับมันก็ร้องเลย ดูแข้งดีครับ แข้งขาดูดิ เดี๋ยวดิ มันจะได้ชัด ใจเย็นนะลูก ใจเย็นใจเย็น ขอพ่อวางก่อน แป๊บนะ <coughs> ดูดิครับ แข้งขา โอ้นี่ก็ไม่ชัดอีก แข้งนี่สวยครับ ใจเย็นลูก สวยคอหนา เสียง ไม่แน่ใจน่าจะตัวสองกุกนั่นหรือเปล่า ไอตัวสองกุกนั่นเสียงเพราะดีนะ ผมผมได้ยินอยู่มันร้อง เสียงเพราะดีนะไอตัวสองกุกนั่นนะ แต่นกแถวนี้มันเป็นสองกุกหมด จะมีอยู่ตัวหนึ่งกุกเดียว เสียงก็เพราะดี แต่ มันอยู่ป่าฝั่งนู้น เดี๋ยวแกะออกก่อนครับผมเดี๋ยวชมรอบครับ แล้วให้นกต่อเข้ากรงก่อน ผมว่านกต่อประมาณนี้ไม่ค่อยดิ้นน่าจะ พอใช้ได้นะอาจารย์ เพราะว่ามันไม่ค่อยดิ้น นก นกแบบ หกเดือนเจ็ดเดือน นกนกเฉลยที่ผมต่อไม่ได้หกเจ็ดเดือนไอตัวนี้เสียงใหญ่ครับ ครับผม เสียงใหญ่ แต่หน้าไอมันชอบมุดกรง ก็เลยคอมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าผมเปลี่ยนกรงให้แล้ว เนี่ยครับ ผมเปลี่ยนกรงให้แล้วครับ ครับ อ่ะ เราชมครับแป๊บนึง ปลดออกก่อน นี่ครับปลดออกมาแล้วครับ จะดูแต้มข้างหลังนี่ก็นี่หลุดหมดแล้ว <laughs> ตอนเตะเดี๋ยวคนกระจายเลย แต่ตัวผู้ครับ ชิดเลย ตะเกียบชิดเลยครับ ว่าน่าจะสวยนะ ดูสลับปีก ที โอเคมาใส่กรงกันครับ ใส่กรงเจ้าสองนั่นแหละเพราะว่ากรงนี้ใบเดียวในระหว่าง เจ้าสองเป็นนกต่อแล้ว เปลี่ยนกรงให้แล้ว เข้าเลยลูกเข้าเลย เข้าเลยลูก เข้าไป เข้าไปดิเออ เหนื่อยไง โอเค อย่างนี้เลยนะ อืม อืม โอเคครับสวัสดีครับถือว่า สำเร็จครับ <coughs> ผ่านครับผม